อันนี้เป็นกิจกรรมของทางการท่องเที่ยวนะครับให้บรรดาพี่น้องมาเล่นเกมแล้วก็รับรางวัลกันนะฮะ
เมียพันเนาะเมียเมียเมียพันพัสดุหนึ่งร้อยบาท
ครับปกติแล้วนี่องค์พระธาตุพนมนะฮะ จะมีคนมามากมายก็ในช่วงของงานนมัสการพระธาตุพนมคือวันเพ็ญเดือนสาม แต่ว่าณเวลานี้ หลังจากที่พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนี เจ้าอาวาสวัดคนปัจจุบันเนี่ยนะครับรูปปัจจุบันเนี่ย ท่านมาพัฒนา ให้พระธาตุพนมได้สวยงามลงรักปิดทอง ทองคำเหลืองอร่ามครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายทำให้บรรดาพี่น้องประชาชน ชาวพุทธทั้งไทยและลาวหลั่งไหลมาที่ ภูกำพร้าแห่งนี้ อย่างในวันนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับก็มีพี่น้องประชาชนมากันเยอะในใกล้ค่ำแล้วนะครับแต่ว่า ยังมีบรรดาพี่น้องประชาชนแวะเวียนมานมัสการขอพรจากองค์พระธาตุพนม คือใครมานี่ได้เวียนเทียน ไม่ต้องรอเวลานะครับมาก็เวียนเทียนได้เลย นี่ก็เป็นคำไหว้พระธาตุพนมหรือคำนมัสการพระธาตุพนมนะครับ ท่านอาจจะจดไว้ก็ได้เหมือนกัน
ครับขอบคุณวิมาดาครับ
ครับท่านพลเอก
ทุกวัน ทุกคืน
เชยสิทธิ์
นะครับได้เดินทาง
ชินวัตรนะครับอดีตผบทบ
มาประกอบพิธีลงทานนะครับเพื่อร่วมบุญร่วมกุศล
ท่านมานมัสการพระธาตุพนมครับซึ่งมีทางท่าน
กับท่าน
สสไปจิตศิวรการนะครับให้การต้อนรับ
ผู้พันคทาชินบัญชรนะครับก็คือคณะเทศบาลตำบลธาตุพนมนะครับนำโดยท่าน นายกขจรศักดิ์วิชินนายกเทศมนตรีในทางพระพุทธศาสนาทุกกิจกรรมน้อยใหญ่นะครับไว้กราบเรียนว่า อีกสักพักหนึ่งนะครับคณะ นะครับท่านพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรนะครับก็จะเดินทางเข้าสู่บริเวณ วัดพระธาตุพนมแล้วนะครับก็ขอเชิญตามที่กระผมได้นำเรียนไว้แล้วนะครับ ครับขณะนี้นะครับท่านพร้อมคณะได้เดินทางมาถึง
นะครับพี่น้องครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คณะ จากเทศบาลเสนาง
สวัสดี ครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะในวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่มีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยผมจะได้สัมภาษณ์ทางท่านคทาชินบัญชรนะซึ่งถือว่าเป็นแม่งานสำคัญนะว่าวันนี้มีอะไรบ้างเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับบรรดาพี่น้องที่ไม่มีโอกาสได้มาร่วมในวันนี้ที่วัดพระธาตุพนมฮะ
สวัสดีครับผมคทาชินบัญชรและเหล่า สาวสาวของชาวบ้านที่ไหน อ่าสาวสาวธาตุพนมนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมา มานครพนมชมสามที่สุด ที่สุดที่หนึ่งคือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือองค์พระธาตุพนมและพระธาตุประจำวันทั้งแปดวันทั้งเจ็ดวันแปดพระธาตุนะครับซึ่งในงานสมโภชพระพุทธรูปประจำวันเกิดชีวิตล้ำเลิศตลอดปีโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับโครงการตามรอยศรัทธามหากุศลนั้นก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้ประทานจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและผ้าทิพย์สวยไหม ผ้าทิพย์มูลค่าเกือบล้านบาทนะฮะปักอย่างสวยงามโดยทีมของคุณเซนและคณะนะฮะมาให้พวกเราได้ถวายร่วมกันนะฮะและที่สำคัญที่สุดในวันนี้ถือเป็นวันดีลมเย็นสบายแบบนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์เสด็จทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระเกศพระพุทธรูปปางถวายเนตร ที่ได้รับพระเมตตาและพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จทรงเป็นประธานหล่อพระเกศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยถือเป็นมงคลยิ่งถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้มากราบนะครับพระบรมสารีริกธาตุพระอุรังคธาตุพระธาตุพนมหนึ่งในสามที่สุดคือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับแล้วก็กราบพระพุทธรูปปางถวายเนตรด้วยและที่สำคัญอย่าลืมอีกสองที่สุดนั่นคือสวยงามที่สุดนะฮะก็คือทิวทัศน์สองฝั่งโขงงดงามที่สุดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามและงามสุดๆเหนืองามน้ำใจของชาวธาตุพนมทั้งหมดเลยครับมานครพนมชมสามที่สุดอย่าลืมนะครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวมามิ
พิเศษท่านหลับท่านคทาชินบัญชรนะอยากจะให้ดูว่าหนังสือฉบับนี้พิเศษยังไงครับขอขอเปิดหน่อยครับเปิดหน่อยครับเปิดหนังสือหน่อยครับ
มะยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายะ
เปิดหนังสือหน่อยครับคุณคทาครับ
ติสรเนนะสห
เปิดหนังสือหน่อยครับนั่นไงครับ
ปัญจ
ออกมาเลยเมื่อกี้เปิดอ๋อสวยเลยนะครับ
ศีลัง ยาจามะทุติยัมปิ เวระมณี สมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ ทิยามิ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันบุญญานุชวรรณยิ่งค่ะ
ส่วนบุญส่วนกุศลนี
ผู้อำนวย้การการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม
ไปถึงดวงวิญญาณ
วันนี้เป็นวันที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราได้จัดกิจกรรม
บิดามารดา ครูอุปัชฌาจารย์
เส้นทางมหามงคลนะคะเพื่อเฉลิมพระบาทสมเด็จเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและ
ญาติมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปแล้ว
สมเด็จพระบรมราชินีนาถนะคะ
หากท่านเหล่าใด
โดยการ
ตกท
เรียนเชิญอัญเชิญสมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะได้มาประทานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุในพระเกศของพระพุทธรูปประจำวันเกิด
ุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากมีความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารแห่งนี้ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะคะ
และอำนวยอวยชัย
แล้วก็เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัด
มายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
นครพนมนะคะใครมากราบใครมาบูชาองค์พระธาตุพนมซึ่งเป็นพระธาตุ
ที่มาร่วมกันในวันนี้ จงประสบ
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโครงการ
แต่ความสุข
ของ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ความเจ ริญ
ท่านสมชายวิทย์ดำรง
สิ้นกาลนานเท
มานครพนมชมสามที่สุดค่ะ
ิน
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือพระธาตุพนมค่ะ สวยงามที่สุดคือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองและวิวแม่น้ำโขงค่ะที่มีความงดงามอีกแห่งหนึ่งนะคะก็เป็นที่สุดของจังหวัดนครพนมซึ่งก็ถือว่าได้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์จะมี
เรื่องของคุณหญิงเลยครับ
นักท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมากราบสักการะ องค์พระธาตุพนมนะคะซึ่งถือเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะวันนี้เนี่ยเราได้ตระหนักถึง พลังศรัทธาของปวงชนเลยค่ะที่ได้มาร่วม ในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระเกศของพระพุทธรูปประจำวันเกิด
ใน
สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะซึ่งก็
โอกาสนี้นะครับ ท่านพระครูสุตะ
ในในเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่า
เจติยานุรักษ์
มี
พระครูสุธรรมเจติยาธรนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมได้มอบ
บรรยากาศที่เหมือนเหมือนฝนจะตกแล้วก็ฟ้าก็เปิดสว่างถึงสองครั้งสองครานะคะทำให้บรรยากาศของที่นี่
ของที่ระลึก ซึ่งพระเดชพระคุณท่านพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนีนะครับ
ร่มเย็นเป็นสุขทีเดียวค่ะแล้วก็ได้เต็มอิ่มกับการทำบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ถือว่า
มอบให้การปฏิบัติหน้าที่ ของท่านในโอกาสนี้ก็
จังหวัดนครพนมของเราเป็น
ญาติโยม
ดินแดนแห่ง
รับพรนะครับจากนั้น
พระพุทธศาสนาดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุพนม
ท่านพระครูก็จะนำ นำผ้าห่ม
และพระธาตุประจำวันเกิดนะคะทั้ง
เทียนทักษิณ
เจ็ดวันแปดพระธาตุค่ะใครที่มาถึงดินแดนแห่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็จะมีความสุขไปด้วยนะคะถือว่ามานครพนมหนึ่งวันอายุยืนไปอีกหนึ่งปีค่ะ
รอบองค์พระธาตุพนม
ในโอกาสเดียวกันครับท่านผู้ชมครับทางท่านพลเอก ชัยสิทธิ์ชินวัตร อดีตผบ.ทบ.นะครับท่านก็จะ แห่ผ้าห่มพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับพร้อมกับคณะของท่าน คุณหญิงด้วยแล้วก็ทาง ผู้นำท้องถิ่นของเรานะครับร่วม แห่ผ้าห่มพระธาตุในครั้งนี้นะฮะและมีบรรดาพี่น้อง พุทธศาสนิกชนครับมาร่วมในพิธีกันมากมาย
ที่ท่านได้น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศลของครอบครัวคุณสิงห์ ร้องก็บอกครับหนึ่งร้อยบาทเทวดาคุ้มครองเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวย ให้สวยให้สุขตลอดไปนะครับ ที่ทุกท่านทุกคนได้มีโอกาส ได้มากราบได้มาไหว้องค์พระธาตุพนมเราก็ขอต้อนรับท่าน ด้วยความยินดียิ่ง ให้ หนึ่งบุญหนึ่งกุศลที่ยิ่งใหญ่
ครับท่านผู้ชมครับ ในวันหยุดยาวอย่างนี้ครับก็มีบรรดาพี่น้องประชาชนนี่หลั่งไหลมาที่ วัดพระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพรองค์พระธาตุพนมนะฮะอย่างที่ผมกล่าวในต้นรายการแล้วแต่วันนี้ก็มีพิเศษนะทางท่านพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรซึ่งเป็นอดีตผบทบนะฮะ วันนี้ท่านก็มา แห่ผ้าห่มพระธาตุด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับมานมัสการพระธาตุพนมด้วยแล้วก็อีกหลายท่านนะฮะแล้วก็ในกิจกรรมที่เราทำกันมาตั้งแต่วันที่สิบห้านะฮะ ท่านก็ได้ฟังคุณคทาชินบัญชรได้เล่าให้ฟังว่ามีอะไรกันอะไรบ้างแล้วก็มีทางททท่านผอททได้เล่าให้ฟังครับผมคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเพราะว่าทุกคนก็มุ่งหวังในการที่จะหลั่งไหลมาเพื่อขอศีลขอพรองค์พระธาตุพนมครับเพราะฉะนั้นพวกเราที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น พี่น้องที่อยู่ในอำเภอธาตุพนมก็ดีหรือว่าบรรดาพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนครพนมครับที่พักก็ดีหรือจะเป็นอาหารการกินก็ดีนะฮะต้องอำนวยความสะดวกราคาต้องไม่แพงครับต้องยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมประทับใจอย่างหนึ่งที่คุณคทาชินบัญชรพูดก็คือหมายความว่าเราขายสามที่สุดก็คือพระธาตุพนมนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสะพานมิตรภาพนี่สวยที่สุดแล้วก็ริมฝั่งโขงงามที่สุดแต่ที่งามกว่านั้นก็คือน้ำใจไมตรีของคน นครพนมคนธาตุพนมของเรานะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีครับ
สานังพุทโธภควาติอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนำกล่าว สาธุ ข้าพเจ้า เชิญเอ่ยนามทุกท่าน และครอบครัว ขอน้อมถวาย ผ้าห่มพระบรมธาตุ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยบุญกุศล ที่ได้เวียนประทักษิณ ถวายพระอุรังคธาตุ องค์พระธาตุพนม ขอท่านโปรดรับ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์และความสุข ความเจริญแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ญาติมิตรบริวาร ขอแผ่บุญกุศล ไปถึงปิยชน คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูประชาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ญาติญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้ว เทวดารักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้มีส่วนร่วม ในผลบุญกุศลนี้ ยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเดินทางมาจากสงขลา ก็ได้ ท่านพลเอก
นี่เขาเรียกว่าชุดสีโคตบูรณ์ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
เชติสิทธิ์ ชินวัตร พร้อมคณะท่าน
แล้วก็เป็นลูกหลานที่อยู่ในเขตเทศบาลท่าพนมฮะ
พร้อมครอบครัวท่านครับ น้อมจิตน้อมใจไหว้พระธาตุครับเป็นจำนวน สี่พันหกร้อยสี่สิบบาท
เขาล่ำลือว่าที่อื่นสวยแต่ผมว่าที่นี่สวยกว่าเยอะ
และก็คุณรัชพัฒน์และก็ครอบครัวครับทำบุญเช่นเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะคนนี้ฮะ ครับผมครับ ครับผมใช่ไหมคะ
น้อมจิตน้อมใจหาพระอาจารย์ครับอีกห้าร้อยบาทครับขออนุโมทนาสาธุ
เราสวยเราก็ไม่ไม่ต้องกระดากอยู่แล้วใช่ไหมฮะสวยจริงค่ะสวยจริง
ในบุญในกุศล ที่คณะท่านพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรครับ ก็ถือได้ว่าท่านนั้นเป็นอีกผู้หนึ่งครับ ที่ได้ช่วยกันก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางเข้ามากราบไหว้องค์พระธาตุพนม ก็ขอได้เป็นบุญและเป็นกุศลร่วมกันนะครับชื่อเขียนนามสกุลท่านนะฮะชื่อนามสกุลสวัสดีครับชื่อนาม ชื่อนามสกุล
ตอรี่ สี yellow พระเดชพระคุณ ที่ประจำอยู่ลายประจำกับพวกเรา รวยตลอดราบรื่นตลอด ร่มเย็นตลอด
ธรรมจัตตาริปุริสานิอัตต
ครับท่านผู้ชมครับอีกขบวนหนึ่งก็จะเป็น ผ้าห่มพระธาตุ
ปุริส
เนื่องในกิจกรรม
คาลาเอ ภะ
ถวายพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่วันที่
โต สาว กสัง
สิบห้า เป็นต้นมานะฮะตามที่คุณคทาชินบัญชร
อา หุนัน โย อาหุนันโย
ได้ให้ข้อมูลนะครับนี่คือบรรดาพี่น้องประชาชนที่มาลงชื่อแล้วก็มาร่วมกันแห่ผ้าห่มพระธาตุนะครับ
อิ ชะ ตัน โย
ซึ่งคณะนี้ก็จะนำโดยทางท่าน คทาชินบัญชรนะครับซึ่งเป็นผ้าที่บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้มาลงนามตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึงวันที่สิบแปดนะครับก็จะมีนำผ้านี้ห่มพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
คลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโย นี่ก็นำโดยทางท่านผู้ในการทททนครพนมของเราครับ
เทวมนุสานังภวโตสะโอ โยอัญชเลกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติอิติปิโสภะ